พี่ครับเมื่อไหร่พี่จะมารับลูกสาวของพี่เนี่ยผมไม่ไหวแล้วนะ อะไรนะครับอาทิตย์หน้า ก็ได้ครับ ครับ หน้าเลยเหรอวะ ชิงชิง หายไปไหนเนี่ยชิงชิง ชิงชิง ชิงชิง
เปิดแบบนี้แหละคะ
ชิงชิง ทำไมซนแบบนี้ล่ะคะ เอ้าคุณขวัญ
บอสลูกสาวบอสเหรอคะ
อ๋อ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
อ๋อ เปล่านะครับ คือว่าผมเป็นน้าชายของแกน่ะ ดูแล้ว ชิงชิงก็ชอบคุณนะครับ คุณเอาชิงชิงไปเลี้ยงให้ผมสัก2-3 วันสิ
แต่พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะบอสฉันต้องทำงานนะคะอีกอย่างฉันก็ไม่มีประสบการณ์
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณเอาไปดูแลให้ผมเลยนะถ้าเสร็จงานแล้วเนี่ยผมจะให้เงินพิเศษกับคุณ คุณก็รู้นะครับว่าช่วงนี้ผมงานยุ่ง ช่วยผมหน่อยแล้วกันนะ
ก็ได้ค่ะ
ชิงชิง ไปอยู่พี่ขวัญเขาก่อนนะ
ขวัญ เด็กคนนี้นี่น่ารักจังเลยนะลูกแกเหรอ
เปล่าหรอกมีคนมาฝากเลี้ยงน่ะ
เออแก เรื่องครั้งก่อนที่ผู้จัดการเขาคิดว่าแกขโมยผลงานของเขาแล้วก็ทำให้เขาโมโหอ่ะ แกคิดว่าเขาหาเรื่องแกปะวะ
ไม่มีอะไรหรอกแก ฉันแค่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
ใครอนุญาตให้เธอเอาเด็กมาเลี้ยงที่บริษัทฮะ เธอไม่กลัวมันจะกระทบกับงานของเธอหรอ
ผู้จัดการไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ ฉันจะไม่ให้กระทบกับงานอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่า
อย่ามาแก้ตัวหน่อยเลย ถ้าเกิดว่างานของเธอไม่เสร็จแล้วก็ คอยดูนะ ฉันจะจัดการกับเธอยังไง
จริงๆทำงานก่อนนะ นะ นะร้อนอยู่เลย
ไปพบฉันที่ห้องทำงานหน่อย
ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวฉันขอให้เด็กกินข้าวเสร็จก่อนนะคะ เด็กน่าจะหิวแล้วค่ะ
กล้าต่อปากต่อคำกับฉันอย่างนั้นเหรอ
แต่นี่มันเป็นเวลาพักเที่ยงนะคะ
ถ้าไม่มาเนี่ย ก็ไปเซ็นใบลาออกได้นะ
ทิงทิงจ้าเดี๋ยวหนูกินข้าวรอพี่ก่อนนะ พลอย ฉันขอฝากเธอดูเด็กให้ฉันหน่อยนะ ฉันขอไปพบผู้จัดการแป๊บนึง
ได้สิ
ขอบใจมากนะ ทิงทิงกินรอพี่ตรงนี้นะ ฝากด้วยนะพลอย
หนูกินข้าวเองได้ไหมคะ อิ่มหรือยังคะ แก เขาเรียกแกไปทำไมหรอ
ก็พูดเรื่องที่ผ่านมาน่ะ
แกคิดว่าเขาหาเรื่องแกปะวะ
ช่างเขาเถอะอย่าไปใส่ใจเลย
เดือนหน้านี้บริษัทของเราจะมีการเลือกหัวหน้าแผนกคนใหม่ เท่าที่ฉันดูแล้วเนี่ย จะมีเธอกับขวัญ ที่เป็นตัวเต็งกันทั้งคู่ เธอช่วยฉันเลือกหน่อยสิ ว่าฉันควรจะเลือกใคร
ค่ะคุณโม คุณโมต้องช่วยฉันนะคะ
อันนี้เนี่ยมันก็ต้องดูกันอีกที ว่าเธอเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง วันนี้เธอก็เห็นใช่ไหม ว่าขวัญเนี่ย เขาเอาเด็กมาทำงานด้วย
ฉันเห็นค่ะ
ขวัญเขายังไม่แต่งงาน แถมมีเด็กน้อยมาด้วย เธอรู้ใช่ไหม
ฉันรู้ค่ะว่าต้องทำยังไงต่อ ขิง ฉันเห็นขวัญเขาเอาเด็กมาทำงานด้วยนะ ไม่รู้จักแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ ขวัญเขายังไม่ได้แต่งงานเลยนะ แล้วกูได้ยินมาว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นลูกใครก็ไม่รู้
ไม่น่าทำตัวแบบนี้เลยอ่ะ ไม่รักนวลสงวนตัวซะเลย
นี่ พวกเธอพูดอะไรกันเนี่ย
แหม ก็ดูทำตัวสิ ทำตัวแบบนี้ ยังกล้าให้คนอื่น ไม่พูดถึงอีกเหรอ
จะพูดถึงฉันยังไงก็ได้ แต่ห้ามพูดถึงเด็กแบบนี้
ปกป้องมันเหรอ ไอเด็กไม่มีพ่อ แกนี่โชคร้ายจังเลยนะ ที่มีแม่สกปรกแบบเนี้ย
นี่
คุณพูดว่าอะไรนะ
นะคะผู้หญิงคนนี้แกล้งพี่ขวัญค่ะ
นะ ท่านประธานคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือ หลานสาวท่านประธานเหรอคะ คือเรื่องเมื่อกี้เนี่ยพวกเราแค่พูดหยอกล้อกันแค่นั้นเองใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ คุณควรออกไปจากบริษัทของผมได้ละ คนที่ใส่แบบคุณเนี่ย ไม่เหมาะที่จะอยู่ในบริษัทของผม
แต่ ท่านประธานคะ คือฉันผิดไปแล้วค่ะฉันขอโทษนะคะฉันขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านประธาน
ขอโอกาสงั้นเหรอ ถ้าคุณยังไม่ออกไปจากที่นี่ คอยดูนะ ผมจะทำให้คุณไม่มีที่ยืนในวงการนี้อีกเลย ส่วนพวกคุณสองคนเนี่ย ถ้าอยากอยู่ที่นี่ต่อ ต่อไป อย่านินทาขวัญเขาอีก
ค่ะ
ครับ
คุณขวัญครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายแบบนี้ขึ้น
ไม่วุ่นวายเลยค่ะ
นะคะหนูอยากให้น้าเป็นแฟนพี่ขวัญค่ะ
เอ่อ